โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ Roblox ก็เข้าได้เล่นเป็นปกติแล้วนะครับหลังจากที่ Roblox เซิร์ฟล่ม เมื่อไม่นานมานี้เนาะ ตอนนี้ก็เข้าเล่นได้ปกติแล้วไม่มีอะไรหายไป ตรงนี้ผมก็จะมาแปลให้ฟังกันนะครับ ว่ามันแปลว่าอะไร โอเค ผมจะไปแปล ใน Google ถ้าอยากไปดูกันแล้วก็ไปเลย นี่ไงครับ คือเราทราบว่ามีปัญหาในการเข้าถึง Roblox ทีมงานของเรากำลังดำเนินการแก้ไขปัญหาอยู่ คือทีมงาน Roblox กำลังแก้ไขปัญหาอยู่นะครับ แต่ผมไม่รู้นะ ว่าทุกคนจะเข้าเล่นได้ทุกคนหรือเปล่า ส่วนตัวแล้วคือผมว่ามันน่าจะเข้าเล่นได้บางคนนะ ความคิดส่วนตัวนะ แต่ตอนนี้คือผมเข้าเล่นได้แล้ว เพราะผมไปเลื่อนอ่าน comment คลิปก่อนหน้านี้มาคือมีแต่คนบอกว่า บางคนก็เข้าได้แล้ว บางคนก็บอกว่ามันยังล่มอยู่ ผมก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจว่ามันเข้าได้ทุกคนไหมโอเค แล้วก็จะมาเช็คกันเลย มีอะไรหายไปไหม เพื่อนก็เท่าเดิมนะฮะ ไม่มีอะไร ยกเว้นเราจะไปลบเองนะ บัญชีเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าฮะเราก็จะมาเช็คกันเลยตอนนี้ นี่นะครับ ทุกคนก็ไม่ต้องไปโฟกัสข้อความด้านบนนะครับ มันเป็นแค่ข้อความของทีมงานผู้พัฒนา Roblox เท่านั้นเอง ไหนๆเราก็มาตอนนี้ละ มา รีวิวกลุ่ม ที่ผมสร้าง เพื่อนก็เท่าเดิม เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรแปลกไป นี่นะครับ กลุ่มที่ผมสร้างเป็นกลุ่ม AKG DS นะครับ ก็พิมพ์ตามนี้ได้เลย หรือว่าจะพิมพ์ชื่อผมก็ได้ นี่นะครับ กลุ่มผมก็มีแค่10คนเองอะทุกคนมาเข้าร่วมกลุ่มผมหน่อยนะ กลุ่มผมจะได้เยอะขึ้นแล้วผมก็จะสุ่มแจก Robux นะครับ คุณก็มีโอกาสลุ้นรับ Robux ด้วยเช่นกันนะครับ ร้านค้าที่จริงผมมีเสื้อขายนะ แต่ผมไม่ได้วางขายในกลุ่มนะ คือผมขี้เกียจ เดี๋ยวผมค่อยวางขายที่หลังก็ได้ โอเคก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก แล้วก็มี map ที่ผมสร้างเองอยู่นะครับ อยู่ไหนวะ ใช่แถวนี้ไหม ไม่ใช่ อันนี้คือได้รับการสนับสนุน map ผมคือข้างบนนะครับ นี่นะครับแบบ map ของผมที่ผมสร้างเอง นี่นะครับ ผมก็เชื่อมต่อกับกลุ่มไว้นะครับ AKGDS map ชื่อว่า The Upgrade Zombie กังวลเวอร์ชัน1.7 นะครับ ก็ไปพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะ นี่ Roblox ก็หายล่มแล้วก็เล่น Roblox ได้เป็นปกติแล้วนะครับ ใครที่ยังล่มอยู่ก็สามารถ comment บอกได้นะ เผื่อผมไม่แน่ใจไงว่ามันจะแบบ ล่มไหมล่มหมดทุกคน แล้วก็ เปิดให้เล่นได้บางคนเท่านั้น โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่มาบอกว่า Roblox หายล่มแล้ว เนาะก็เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วย บ๊ายบาย ไปละ จุ๊บมั่ว